สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ ชุดไขควงอเนกประสงค์นะครับ ยี่ห้อ Total รุ่น TACSD30186 นะครับ ตัวนี้เป็นชุดไขควงอเนกประสงค์นะครับ 24 ตัวชิ้นนะครับ สินค้านะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีด้ามต่อนะครับ ไอ้ด้ามจับนะครับ แล้วก็ด้ามต่อยาวนะครับ แล้วก็ หัวดอกขนาดต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปหัวดอกให้ดูก่อน นี่ครับ มีแบบแบน แบบแฉก หัวดาว หัวหกเหลี่ยม แล้วก็ลูกบล็อกนะครับ มีเบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 เบอร์ 8 เบอร์ 9 แล้วก็เบอร์ 10 นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นแบบข้อต่อแบบใส่เร็วสวมเร็วนะครับ วิธีเดี๋ยวออกมากัน วิธีเราใส่นะครับ ก็คือดันสีแดงลงมา แล้วก็สวมเข้าไป แล้วก็มันจะล็อกได้ทั้งหมด3ขั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราใส่ดอกนะครับ ตัวหัวดอกนะครับจะเป็นหัวแบบแม่เหล็กนะครับ ลองดึงออกสินะครับ เป็นแบบแม่เหล็กใส่เข้าไป โอเคเดี๋ยวเราต่อไปเป็นลูกบล็อกครับ ลูกบล็อกต้องใช้ข้อต่อตัวนี้ใส่ก่อนนะครับ แล้วก็เอาลูกบล็อกเสียบเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ โอเคโอเค สินค้าใช้งานง่ายมากเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ